ประวัติสุริยาชินพันธ์ ชื่อในการแสดงสุริยาชินพันธ์ ชื่อนามสกุลจริง ประมูลชินพันธ์ เกิดเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน พ.ศ. 2495 มีชื่อเล่นว่าตุ้ย เกิดที่อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี เป็นลูกชายคนที่ 3 ในจำนวนพี่น้องทั้งหมด 6 คน ซึ่งเป็นชาย 4 หญิง 2 บิดาวิบูลย์และมารดานางจิตราชินพันธ์ อาชีพนักแสดงนักร้องลูกทุ่ง ปีที่แสดงตั้งแต่ปีพ.ศ. 2514 ไปจนถึงปี 2540 อยู่ในวงการบันเทิงนาน 25 ปี การศึกษาจบมศ.3 จากโรงเรียนอุดรพิทยานุกูล เมื่อจบแล้วได้ช่วยกิจการทางบ้าน คุมรถโดยสารระหว่างจังหวัด บางครั้งก็ทำหน้าที่พนักงานขับรถเอง จนกระทั่งอายุได้ 17 ปี อยากจะเป็นทหาร จึงไปสมัครเป็นทหารที่จังหวัดลพบุรี แต่สอบตกสัมภาษณ์ จึงไปหาอาซึ่งเป็นนายแพทย์ อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ อาชื่อนายแพทย์จรุนชินพันธ์ ช่วยดูแลคนไข้ในคลินิกของอาที่ตัวอำเภอเมืองนครสวรรค์ ด้วยความที่ชื่นชอบเพลงลูกทุ่ง ประกอบกับมีรูปร่างหน้าตาดี หล่อ พอที่จะเป็นดาราได้ อาจึงฝากฝันให้กับประวิตรลีลาวัย ซึ่งเป็นนักพากย์และเป็นนักข่าวท้องถิ่นอยู่ในจังหวัดนครสวรรค์ จากนั้นประวิตรก็ฝากให้กับคณะนาฏศิลป์สัมพันธ์ของสัมพันธ์พันมณี ในที่สุดก็ได้เข้ากรุงเทพเพื่อฝึกการเป็นนักแสดงพร้อมกับนายนาชีวนันท์ที่วางละโวของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอนุสรณ์มงคลการ เสด็จองค์ชายเล็ก โดยทำการฝึกพร้อมกับสรพงษ์ชาตรีได้อยู่ในสังกัดช่อง 4 บ้านขุนพรหม โดยในระยะแรกใช้ชื่อจริงว่าประมูลชินพันธ์ ได้ร้องเพลงลูกทุ่งกรุงไทย เมื่อเริ่มมีชื่อเสียงบ้างแล้ว จึงได้ลองเล่นละครโทรทัศน์เรื่องแรกก็คือเลือดทาแผ่นดิน พร้อมกับเปลี่ยนชื่อเป็นสุริยาชินพันธ์ จากการตั้งชื่อให้ของสุวัฒน์วราดิลก พร้อมกับฝึกฝนการแสดงไปด้วย เช่น การฝึกกระบี่กระบองในละครแนวจากจากวงวงกับกำธรสุวรรณปิยะสิริ มีโอกาสแสดงภาพยนตร์ครั้งแรกจากเรื่องสวนสน จากการชักชวนของครูชาลีอินทรวิจิตร โดยประกบกับช้องมาภูมิราซึ่งเป็นนางเอกทำให้มีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก จากนั้นก็มีผลงานตามมาทั้งภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ เช่น พยอง ลูกเจ้าพระยา มือปืนนมสด นักเลงสามสลึง และที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดก็คือ มนต์รักแม่น้ำมูล ในปี 2520 โดยแสดงประกบคู่กับสมบัติเมธานี ซึ่งในเรื่องตัวละครของสุริยาต้องร้องเพลง แต่ผู้ที่ขับร้องจริงๆก็คือสนธิสมมาตร จนผู้คนเข้าใจผิดว่าเป็นเสียงของสุริยาชินพันธ์ หลังจากนั้นสุริยาก็ได้มีผลงานทางละครโทรทัศน์แนวจัดจากวงอีกหลายเรื่องทางช่อง 7 เช่น สิงหาไกลภพ กับช่อง 3 เช่นชะนีน้อย โดยเป็นทั้งผู้จัดผู้กำกับและแสดงเอง ผลงานการแสดงภาพยนตร์ สุริยาเริ่มต้นจากการเป็นพระรองในภาพยนตร์เรื่องสวนสน เมื่อปี 2515 เรื่องสุดท้ายก็คือเมื่อปี 2554 ปัญญาเรนู ภาพยนตร์ที่ดังและสร้างชื่อเสียงให้กับสุริยาชินพันธ์ ก็คือเรื่องมนรักแม่น้ำมูล ปี 2520 รวมจำนวนภาพยนตร์ที่แสดงมากกว่า 50 เรื่อง ผลงานละครโทรทัศน์เรื่องแรก เลือกทาแผ่นดิน เรื่องสุดท้ายปี 2539 มายารัศมี ช่อง 3 รวมจำนวน 9 เรื่อง ละครที่ดังและสร้างชื่อเสียงให้กับสุริยาชินพันธ์ ก็คือเรื่องลูกคนยาก ปี 2519 ของช่อง 7 และเรื่องโอรสหมาป่า ปี 2531 ช่อง 3 ผลงานเพลง ในส่วนของผลงานเพลง สุริยายังเป็นเจ้าของเพลงเพราะต้นฉบับ ในเพลงรักเก่าที่บ้านเกิดเป็นคนแรกอีกด้วย ต่อมามีนักร้องรุ่นหลัง หลายคนนำกลับมาร้องใหม่ และต่อมาได้ก่อตั้งวงดนตรีลูกทุ่งขึ้นมาด้วย ประสบความสำเร็จอยู่ได้ 3 ปี ต่อมาได้ยุบวงลงในที่สุด พร้อมกับปัญหาทางด้านสุขภาพ นอกจากนี้ยังเคยขึ้นคอนเสิร์ตกับนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง นั่นก็คือเอกชัยศรีวิชัย เมื่อปี 2546 ไปจนถึงปี 2548 ผลงานการแสดงคอนเสิร์ตลูกทุ่งจ๋ามหาสนุกเมื่อปี 2555 รางวัลที่ได้รับไม่ขรา นักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจากละครเรื่องโอรสหมาป่า ช่อง 3 ชีวิตครอบครัว สุริยาชินพันธ์สมรสกับรพีพันธ์ เปรมรักษมี มีบุตรด้วยกัน2 คน เป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่ง ซึ่งมีครอบครัวกันไปหมดแล้ว สุริยาชินพันธ์ไม่มีผลงานในวงการบันเทิงอีก หลังจากเส้นเลือดในสมองอุดตัน จนกระทั่งมีอาการอัมพฤกษ์ภรรยาก็เลิกรากันไป จึงได้รับความช่วยเหลือจากสรพงษ์ชาตรี เพื่อนนักแสดงร่วมรุ่น เมื่อหายเป็นปกติแล้ว สุริยาหาเลี้ยงชีพด้วยอาชีพสารพัด ทั้งขับรถแท็กซี่ ทำร้านอาหาร เป็นผู้จัดละครโทรทัศน์ ในช่วงหลังสุริยาป่วยเป็นโรคไวรัสซีที่ตับ และอีกหลายโรค ต้องรับประทานยาเป็นจำนวนมาก และเข้ารับการตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกเดือน ต้องหาเลี้ยงชีพด้วยการขายรองเท้ามือสอง และเสื้อผ้ามือสอง ตามตลาดนัดจังหวัดต่างๆ และรับจ้างร้องเพลงบ้าง ตามงานต่างๆ แล้วแต่จะมีผู้ว่าจ้าง ท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง ในยามที่เรายังหนุ่มยังสาว ทั้งหล่อสวย มีพละกำลังดี การงานอาชีพการบ้านการเรือนดี ไม่บกพร่อง เขาก็เห็นว่าเรานี้มีคุณค่า พอมีโรคต่างๆรุมเร้าเข้ามา ประกอบกับชีวิตเริ่มแก่ชรา ความเป็นหนุ่มเป็นสาว ความหล่อความสวย เสื่อมโทรมลง จากคนที่มีคุณค่าก็หมดสภาพไป ภรรยาสุดที่รักหรือสามีสุดที่รัก ซึ่งเป็นคู่ทุกข์คู่ยากมาตั้งแต่เริ่มก่อร่างสร้างตัวมาด้วยกัน ทนอยู่ด้วยไม่ได้ ก็ทิ้งหนีจากไปเอาตัวรอด ปล่อยให้อดีตคนที่รักต้องใช้ชีวิตแต่ลำพังคนเดียว ก็เป็นธรรมดา รักแท้นั้นหาได้ยาก ใครที่ได้คนรักแท้ถือว่าโชคดีนะครับ เห็นมามากต่อมากแล้วนะครับท่านผู้ชม ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพด้วยนะครับ ต่อมาก็ได้มาอยู่กินกับบุรพาชินพันธ์ ภรรยาคนปัจจุบันมานานกว่า 20 ปี ซึ่งทั้งคู่ไม่มีบุตรด้วยกันนะครับ ที่บ้านพักส่วนตัวที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี โดยภรรยาไม่ได้ทำงาน เนื่องจากเคยเป็นมะเร็งมาก่อน และลาออกจากงานประจำเพื่อดูแลสุริยาทำให้สุริยาต้องเป็นเรี่ยวแรงหลักในการหาเลี้ยงชีพแต่เพียงผู้เดียว สุริยาเสียชีวิตเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน ปี 2565 อายุ 69 ปี ด้วยโรคไวรัสโควิด-19 ต้องฌาปนกิจศพทันทีภายในวันเดียวกันนั้น ที่วัดคลองชัน อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี ขอบคุณที่ติดตามช่องพาเจริญ สวัสดีครับ